อัปเดตโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท เตรียมประชุม 15 กุมภาพันธ์นี้ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เกดอัปเดตโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาทให้ทุกคนได้ฟังนะคะ อัปเดตล่าสุดวันนี้เลยค่ะ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ก่อนไปรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมๆกัน ใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ฟังจบแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์นะคะ ทุกคนอัปเดตข่าวสารเช้านี้กันเลยนะคะ ใครยังรอเงินดิจิทัลวอลเล็ตอยู่นะคะคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ล่าสุดนะคะ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ได้มีการกล่าวถึงกรณีที่ปปชนะคะทำหนังสือข้อเสนอ แนะโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะคะว่าขณะนี้นะคะหนังสือได้ส่งมาถึงรัฐบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะนำเอารายงานของปปชนั้นมาพิจารณาในการประชุมคณะกรรมการเงินดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้แน่นอน และก็มั่นใจว่าหลักการของโครงการนี้นะคะจะต้องถึงมือประชาชน ไม่มีการทุจริตและประพฤติมิชอบนะคะ นอกจากนี้เนี่ยได้ตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาดูแลในเรื่องนี้แล้ว รวมทั้งจะไม่ลดกลุ่มเป้าหมายของโครงการด้วยนะคะ แต่ว่าต้องฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่ายอีกรอบ ตามที่ทุกคนอาจจะได้ข่าวมานะคะ ตอนนี้ก็คือว่ามีกระแสข่าวนะคะว่าจะให้สิทธิ์เฉพาะกลุ่มเปราะบาง กลุ่มสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นนะคะ จากเดิมเนี่ยที่ได้มีการบอกไว้ว่า จะให้ทุกคนนะคะที่อายุ 16 ปีขึ้นไป ถ้าหากว่ามีการปรับเปลี่ยนนะคะไปเป็นให้เฉพาะสิทธิ์บัตรคนจนนั้นนะคะ ก็จะเหลือผู้ได้รับสิทธิ์ประมาณ 15-16 ล้านคน ทุกคนเห็นด้วยหรือไม่นะคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยค่ะ วันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็มาติดตามข่าวสารกันได้เลยนะคะเดี๋ยวเกดมาอัปเดตให้ค่ะ ข้อมูลดีๆในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ใครคิดว่าดีมีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ค่ะ ปุ่มแชร์อยู่ด้านล่างของคลิปนี้แล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ